สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกในเรื่องของไม้เนื้อสีชมพูกันนะคะ นี่นะคะก็เป็นตัวอย่างไม้เนื้อสีชมพูที่สวนเรา บีดขึ้นมานะคะ เอ่อ โดยทั่วไปแล้วนะคะ เราจะใช้แม่พันธุ์นะคะ เป็น Gymno โคนที่ชื่อว่า Pink Diamond นะคะ ที่ ต้นกำเนิดมาจากกระท่อมลุงจรนะคะ เราจะใช้ตัวนี้ตั้งเป็นแม่พันธุ์ แล้วก็ จะเอา ไม้เขียวหรือว่าไม้ที่ลูกดากไม่ค่อยจัดนะคะ เอามาผสมคูณเข้าไปนะคะ แล้วลูกออกมาก็จะมี สีชมพู นะคะ ก็ลักษณะที่ แตกต่างออกไปจากต้นแม่หรือว่า สีคล้ายกับต้นแม่นะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เรา ได้ใช้ Pink Diamond นะคะ เป็นต้นแม่ แล้วก็เอาไม้เขียวหรือว่าไม้ที่มีลักษณะเด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ เอามาเข้านะคะ อย่างต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Pink Diamond คูณกับ แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ ค่ะ ต้น ต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างที่ ใช้ Pink Diamond เป็นแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ใช้เกสรตัวผู้จาก แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ นี่นะคะ ก็ ไม่ใช่ทุกต้นนะคะ จะได้แพทเทิร์นลายแบบนี้นะคะ บางต้นก็อาจจะสีชมพูล้วนนะคะ แต่ว่าบางต้นก็อาจจะด่างไม่ครบนะคะ ก็จะเป็นต้นแม่ต้นแรกนะคะ Pink Diamond ของสวนนะคะ แล้วก็พอมันมีหน่อเราก็เด็ดหน่อไปชำนะคะ ก็ ก็มีต้นนี้นะคะ ที่เป็นลูก ไม่ใช่ลูกสิ ที่เป็นโคลนที่เด็ดหน่อ จากต้นแม่นะคะ แล้วก็ มีอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นต้นนี้นะคะ ถึงจะเป็น Pink Diamond ด้วยกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันซะเสมอไป แต่โดยส่วนรวมแล้วนะคะ ก็จะมีสีชมพูที่เป็น เอกลักษณ์นะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ ที่ที่บอกไปในเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีบางต้นเนี่ยเนาะที่ เอ่อ ไม่มีสีเขียวเลยนะคะ มีสีชมพู ด่างหมดเลย ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่ผสมออกมาแล้ว อาจจะ มีคลอโรฟิลล์น้อยหรือไม่มีเลยนะคะ เมื่อก่อนก็จะมีสีเขียวนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาก็เริ่มไล่ลงละ นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่ ด่างไม่ครบทุกภูนะคะ เราจะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ว่าถึงต้นแม่ มันจะด่างสวยนะคะ ต้นลูก ก็อาจจะ ไม่ได้มีแพทเทิร์นคล้ายต้นแม่เสมอไป นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นลูกของ Pink Diamond นะคะ ทั้งสี่ต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Pink Diamond คูณกับ Gymno เขียวนะคะ นี่นะคะ สองต้นนี้นะคะ ก็เกิดจากเมล็ดของ Pink Diamond นะคะ ที่เอา ไม้เขียวนะคะ ที่มีฟูคูริวนะคะ มาเข้าเป็นพ่อพันธุ์นะคะ ก็ ส่วนน้อยค่ะ ที่จะได้แพทเทิร์น สวยๆ แล้วก็ด่างครบแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่เป็น เอ่อ เอาเกสรตัวผู้ที่เป็น Gymno คลิสนะคะ มาเข้ากับ Pink Diamond นะคะ ลูกที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Gymno ไม้เมล็ดคลิสนะคะ ทรงจะเป็นทรงคล้ายๆกับมังกรคาบแก้วนะคะ ต้นนี้โตค่อนข้างช้านะคะ ด้วยความที่ สีเขาเยอะนะคะ มันก็เลยทำให้คลอโรฟิลล์อ่ะมีน้อย ดังนั้นเนี่ยการสังเคราะห์แสงอ่ะอาจจะไม่ดีเท่าต้นที่มีสีเขียวเยอะนะคะ จึงทำให้เขาอะค่ะ โตค่อนข้างช้านิดนึงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ เอาเกสรตัวผู้มาเข้ากับ ต้นแม่ Pink Diamond นะคะ ก็ มีลูกแพทเทิร์น ประมาณนี้ก็ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราต้องลุ้นอีกทีนะคะว่าสีเขียวจะ ไล่ออกมาหรือเปล่านะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกของ Pink Diamond เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีแพทเทิร์นที่หลากหลายออกไปนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็เป็น ชำหน่อ Pink Diamond อีกต้นหนึ่งนะคะ ลักษณะจะออกเป็นสีชมพูอ่อนๆ มันไม่เข้มเหมือนกับ ต้นอื่น นะคะ อย่างที่บอกไปอะค่ะ Pink Diamond ก็ อาจจะไม่เหมือนกันทุกต้นนะคะ มันอยู่ที่ คลอโรฟิลอยู่ที่สีของเขาด้วยนะคะ ถ้า หน่อไหนที่สีค่อนข้างเยอะนะคะ มันก็โตช้า แต่ว่าหน่อไหนที่ สีมีสีเขียวด่างกระจายนะคะ ก็จะโตเร็วนิดนึงนะคะ อย่างต้นนี้ โตเร็วมากนะคะ แล้วก็ต้นนี้ด้วย แป๊บเดียวให้หน่อ แป๊บเดียวให้ดอกนะคะ และอีกต้นที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือ เอ่อ Gymno ด่างนะคะ โคลน Rainbow Dream นะคะ อันนี้ก็มาจากกระท่อมลุงจรเหมือนกันนะคะ ต้นนี้เนี่ยโตช้ามากเลยนะคะนะคะ เอ่อ ต้นนี้นะคะ ไม่ว่าจะให้ดอก ให้เมล็ดนะคะ ด่างค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็จ่ายลูกสวยนะ ข้อเสียคือโตช้ามากนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นไม้ที่ เนื้อมีสีเยอะมากนะคะ จึงทำให้โตช้าแล้วก็หน่อที่ได้มาก็ชำค่อนข้างยากนะคะ จึงทำให้มีราคาสูง ในท้องตลาดนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ราคาก็ไม่ได้อัปเดตนะ ไม่รู้ว่าลงหรือเปล่า แต่ว่าคิดว่าคงลงไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ทำได้ยากมากนะคะ แล้วก็ ชำออกมาสวย ก็ยากยิ่งกว่านะคะ ต้นนี้ก็ แนะนำนะคะ สำหรับใครที่ชอบไม้โทนสีชมพูนะคะ ก็หลักๆเลยที่สวนก็จะใช้แค่ Pink Diamond นะคะ แล้วก็ Rainbow Dream นะคะ ที่เอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ ในส่วนของสีที่เกิดขึ้นนะคะ มันเกิดจากคลอโรฟิลล์นะคะ ซึ่งเป็นเม็ดสีที่ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงในเซลล์พืชบริเวณนั้นนะคะ หายไปหรือว่าหายไปบางส่วนจนหมด จึงปรากฏสีอื่นขึ้นมาให้เราได้เห็นนะคะ เอ่อ อย่างเช่นสีชมพู สีขาว สีเหลือง สีส้ม สีแดงนะคะ ซึ่งแต่ละสีนะคะจะถูกกำหนดโดยรงควัตถุในเซลล์พืช นั้นๆนะคะ ที่เป็นตัวกำหนดสี นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ แคโรทีนอยด์นะคะ จะให้สีเหลืองส้มนะคะ เซนโทฟิลนะคะ หรือ แอนโทไซยานินนะคะ จะให้สีม่วงหรือสีแดงเป็นต้นนะคะ หรือว่าถ้าถ้าใครอยากศึกษาเกี่ยวกับแคคตัสเพิ่มเติมนะคะ เราก็มีหนังสือแนะนำนะคะ เอ่อ ชื่อหนังสือว่าแคคตัสนะคะ ของคุณภวพลนะคะ ไปหาอ่านได้ค่ะ ในนั้นก็จะมีเรื่องราวประวัตินะคะ ความเป็นมาของแคคตัสนะคะ หลายสายพันธุ์เลยนะคะ เป็น โอเคค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างไม้สีชมพูที่สวนนะคะ ที่เราได้นำมาเป็นตัวอย่างให้ทุกทุกท่านได้ชมในวันนี้นะคะ แต่ว่าเอ่อมันก็มีหลายต้นนะคะ ที่เป็นสีชมพู แต่ว่าเราก็ เอามาไม่หมดนะคะ ก็ขอเอาตัวอย่างมาให้ชมเพียงแค่นี้แล้วกันนะคะ หากท่านใดชื่นชอบนะคะ แล้วก็สนใจในเรื่องของกระบองเพชรแคคตัส Gymno นะคะ ก็ฝาก กดไลค์นะคะ กด ติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปให้ชมต่อๆไปนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ